ถ้าลูกค้าผู้ใดอยากได้ออเดอร์แบบใดก็สั่งได้
ก็สั่งได้ครับ
เห็ดปวกเห็ดโคนได้หมด
ตอนนี้บ่ได้มีมันเป็นคนละแบบกัน
อ๋อคนละแบบ
แม่นครับผมอันนี้ก็คือเป็นตระกูลนางฟ้าตระกูลนางฟ้านี่มันสิมีอยู่ที่นิยมใส่อยู่บ้านเฮาสิมีอยู่3โตวนะครับ
ครับผม
ก็คือนางฟ้าภูฐานนะครับเห็ดนางรมเทาแล้วก็เห็ดนางรมฮังการีนะครับ3อย่างสิเป็นตระกูลเดียวกันแล้วก็ตระกูลที่แยกออกมาอีกตระกูลนึงก็คือจะเป็นตระกูลขอน ครับตระกูลขอนดำขอนขาวนะครับซึ่งมันก็จะต่างกันเพราะว่าเห็ดนางฟ้านี่สิเป็นเห็ดเย็น
ครับผม ครับ
ชอบอากาศเย็นแต่ว่าเห็ดขอนนี่ชอบอากาศร้อนมันก็สิเป็นคนละอย่าง
คนละอย่างกัน
ครับผมแม่นครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือว่าบ้านเฮานี่ก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละครับที่นิยมกินกันนะครับ
ครับ ที่นิยมกินก็ส่วนมากกับแบบนี้เลย
ครับผมนิยมกินนิยมปลูกกัน
เฮ็ดอาหารก็ง่ายเนาะครับเนาะ
ครับผมครับถ้าให้แนะนำนะครับให้แนะนำก็คือให้เริ่มจากหน่อยซะก่อน
ครับผม
นะครับเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่ามันดีเพิ่นว่ามันดีผู้ใดก็ว่าของเจ้าของดีเหมือน
อย่าเฮ็ดตามกระแสเนาะ
นะครับ ก็ต้องทดลองด้วยตัวของเองของเจ้าของเองนะครับทดลองลองเบิ่งถ้ารู้สึกว่ามันดีมันใช่เฮาก็เพิ่มปริมาณไปมันก็บ่ได้ผิดอีหยังนะครับ
เฮ็ดแล้วเฮาไปขายไสครับ
ตัวนี้ก็คือเฮาสามารถส่งนะครับได้ทั่วประเทศนะครับ
ครับผม
ส่งได้ทั่วประเทศแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าส่งต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เพิ่นก็สิ สั่งบ่ค่อยเยอะนะครับสั่งประมาณ10ก้อน20ก้อนเฮาก็สิส่งพัสดุไปให้
10 ก้อน20ก้อนก็ส่งแม่นบ่ครับ
นะ ครับผม10ก้อน20ก้อนก็ส่งนะครับแต่ว่าก็คือว่าก้อนเห็ดเนี่ยมันเป็น น้ำหนักมันสิค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับค่อนข้างเยอะก้อนหนึงประมาณเกือบ1กิโลนะครับแต่ว่าส่วนนี้ในส่วนของค่าส่งเนี่ยลูกค้าก็จะต้องออกเองนะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาที่ฟาร์มเลยนะครับอยู่จังหวัดไกลๆที่เข้ามาที่ฟาร์มเลยเนี่ย สามารถเข้ามารับได้เลยแต่ว่าก็ต้องโทรติดต่อมาก่อนเพราะว่าบางช่วงมันอาจจะมีก้อนที่เต็มแล้วบางช่วงมันอาจจะมีก้อนที่บ่ทันได้เต็มนะครับก็ต้อ
ครับผม
งติดต่อเข้ามาสอบถามเบิ่งซะก่อน
ครับ
นะครับถ้าเข้ามาที่ฟาร์มเนี่ยก็คือ เราก็ขายก้อนละ10บาท
ก้อนละ10 บาทเอง
ก้อนละครับผมก้อนละ10บาทครับ
อืม
ก็คือถ้า500ก้อนขึ้นไปนะครับก็จะลดลงเป็นก้อนละ8บาท นะครับ
ก็สิถูกลงมาอีก
จะถึงลงมาอีกครับผม
ถ้าผู้ใดอยากซื้อไปไว้แต่กินเก็บกินเนาะ
ครับผม
ก้อนหนึงนี่มันเก็บกินได้โดนบ่ครับ
ก้อนหนึ่งนี่มันก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ
3-4 เดือน
3-4 เดือนก็คือก้อนเห็ดเนี่ยมันจะ ปริมาณการออกมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันดึงอาหารจากก้อนไปอาหารมันลดลงเรื่อยๆก้อน จากที่มันออกช่อใหญ่มันก็จะคอยลดลงนะครับแต่ว่ามันก็สามารถออกได้ถ้าเฮาโรงเรือนที่เฮามีอยู่เนี่ยนะครับถ้าเฮาบ่ทันได้ใช้หยังเก็บไว้เป็นปีมันก็ยังออกอยู่
ยังออกคือเก่า
ครับแต่ว่าระยะเวลาการออกมันก็จะห่างขึ้นขนาดของช่อมันก็จะเล็กลง
ครับ
ครับผม
บ่าวรินทร์เกษตรลงมือทำครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านหัวโทนตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มารับชมฟาร์มเห็ดอาทิตยานะครับ ของดีอำเภอสุวรรณภูมิเฮาครับ สวัสดีครับคุณนพครับ
สวัสดีครับ
เห็ดจังไดคือจังไดมาปลูกเห็ดเลี้ยงเห็ดขายครับ
อ๋อครับครับพอดีแตะกอนไปอยู่ชลบุรีนะครับเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีบัดที่นี่ก็ไปเฮ็ดเห็นฟาร์มเห็ดเพิ่นนะครับก็เลยชอบนะครับก็เลยไปศึกษาแล้วก็เลยได้มาเฮ็ดอยู่บ้านครับพอได้กลับมาบ้านครับผม
ครับ เอาบัดนี้คุณนพว่าอันเริ่มต้นการเฮ็ดเห็ดก้อนเนี่ยครับเฮ็ดแบบใดเนี่ยครับ
ครับ เห็ดก้อนเห็ดนางฟ้าเนี่ยครับก็คือเฮาใส่ขี้เลื่อยนะครับ
ครับ
คือเป็นขี้เลื่อยยางพารานะครับซึ่งเฮาสั่งมานะครับจากทางใต้พุ่นละนะครับ
โอ้สั่งมาจากภาคใต้เลย
สั่งมาภาคใต้ครับผมต้องใส่ขี้เลื่อยยางพาราเพราะว่าถ้าเป็นขี้เลื่อยอย่างอื่นนะครับมันก็สิขี้เลื่อยยางพารานี่มันเป็นไม้เนื้ออ่อนเนาะมันก็สิย่อยสลายง่ายแล้วเห็ดมันก็สิสามารถดึงไปใส่ได้นะครับ
ครับ
จังบ้านเฮานี่มันก็สิมีจังมีขี้เลื่อยทั่วไปนะครับ มันก็สิเป็นขี้เลื่อยร่วมขี้เลื่อยไม้เบญจพรรณจังซี่นะมันสิแข็งนะครับ
ผมใส่บ่ได้เนาะ
ครับมันก็สิบ่ดีมันก็อาจสิได้แต่ว่ามันก็บ่ดีเท่ายางพาราครับ
ครับผมบัดนี้เฮาเอาขี้เลื่อยมาเนี่ยเฮาไปเริ่มเฮ็ดจังไดต่อครับ
พอจะได้ขี้เลื่อยมาแล้วนะครับเฮาก็คือเอาขี้เลื่อยเนี่ยไปผสมกับอาหารนะครับ โดยเฮาสินำขี้เลื่อยเนี่ยไปใส่ในเครื่องผสมเมื่อได้ขี้เลื่อยมาเสร็จแล้วนะครับเฮาก็นำมาใส่ในเครื่องผสมก่อนนะครับ
ครับ
เครื่องผสมนี่นะครับพอจะใส่ขี้เลื่อยเข้าไปแล้วเฮาก็สินำอาหารนะครับ อาหารของเห็ดเนี่ยผสมเข้าไปนะครับให้มันปั่นให้มันคลุกเข้ากันนะครับเข้ากันโดยละเอียด แล้วเฮาก็สิเติมน้ำเข้าไปนะครับ
ครับผม
เติมน้ำเข้าไปเพื่อจากขี้เลื่อยปกติมันสิเป็นขี้เลื่อยแห้งๆนะครับ
ครับผม
ซึ่งเห็ดมันสิบ่สามารถเดินได้นะครับ มันสิบ่สามารถกินขี้เลื่อยได้เพราะว่าความชื้นมันบ่มีนะครับเป็นขี้เลื่อยแห้งแต่พอเฮาผสมแล้วเนี่ยครับสังเกตเมื่อว่าขี้เลื่อยมันจะเป็นขี้เลื่อยที่ชุ่มนะครับก็บ่ถึงกับนี่ก็คือมันสิมีความชื้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
มันสิมีความชื้นเพิ่มขึ้น
ครับผม
ถ้าไม่เชื่อเห็ดนี่สามารถเดินได้นะครับ สามารถกินขี้เลื่อยได้โดยการทดสอบนะครับ โดยเฮาทดสอบหลักๆก็คือว่าเมืองนะครับขี้เลื่อยปกติถ้าเฮาจับเมืองเนี่ยนะครับ มันสิเป็นผงนะครับ มันจะเป็นผง
เป็นผงแห้งๆเลยเนาะ
แม่นครับเป็นผงแห้งๆนะครับ เป็นผงแห้งๆแต่ว่าพอถ้าเฮาใส่ตรงน้ำเข้าไปแล้วนะครับ มันก็สิชุ่มขึ้นนะครับเฮาก็ทดสอบนะครับโดยการจับบีบเมืองพอจะแบออกเนี่ยก็คือมันยังเป็นก้อนอยู่นะครับ มันยังเป็นก้อนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามันเปียกเกินไปเห็นไม่มีน้ำไหลออกตามงามือเฮาเนี่ยก็แสดงว่ามันชื้นเกินไปก็คือใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้
แม่นเห็ดก็สิเดินบ่ได้นะครับแห้งเกินไปก็เดินบ่ได้ ชื้นเกินไปก็เดินบ่ได้ต้องใส่พอดีครับ
ครับผม
ประมาณนี้
พอขั้นตอนนี้แล้วเราก็ต้องตักใส่ถุงเป็นซังมันบ่ครับ
ครับอันนี้เป็นการทดสอบขั้นที่2นะครับ
ครับ
หลังจากทดสอบเบื้องต้นแล้วเราก็จะเอาไปสั่งเพื่อให้
อืม
เกิดความแน่นอนขึ้นนะครับ
ครับ
เพื่อ confirm อีกครั้งหนึ่งว่ามันเหมาะสมนะครับ
ครับเวลาส่งลูกค้าที่บ่มีปัญหาเนาะ
ครับผมถ้ามันชื้นเกินไปเนี่ยน้ำหนักมันก็สิเยอะนะครับถ้าความชื้นมันบ่พอเนี่ยน้ำหนักมันก็สิน้อยกว่ามาตรฐานกว่าปกตินะครับที่มันสิสามารถเดินได้นะครับ
ครับ อืม สั่งในประมาณนี้
ครับประมาณ1โล1ขีดครับโดยประมาณนะครับประมาณ1โลถึง1โล2ขีดนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ประมาณช่วงนี้ครับ
หลังจากนี้เราสิไปไสต่อครับบัดนี้
หลังจากที่เฮาผสมเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เฮาผสมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเฮาก็สิเอาไปอัดก้อนการอัดก้อนนี่ก็คือการที่เฮานำขี้เลื่อยนะครับที่เฮาผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเอามาใส่ในถุงนะครับ เป็นถุงเป็นเชื้อก้อนเชื้อเห็ดบางคนเห็นมันเป็นก้อนคิดว่ามันเป็นขวดหรือว่าคิดเป็นมันเป็นลักษณะ เป็นทรงกระบอกนะครับเป็นทรงกระบอกซึ่งจริงๆแล้วก็คือว่ามันก็เป็นการใส่ถุงตัวนี้นะครับอัดเข้าไปนะครับ พอจะเข้าใส่เข้าไปนะครับเฮาก็ตี
กระแทกมันบ่ครับ
ครับผมกระแทกแล้วก็
อ๋อ
จับ ก็ จะได้ก้อนเห็ดออกมาตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้จุกนะครับให้มันเป็นจุก ข้อขวดนะครับเป็นข้อมัน ข้อของก้อนเห็ด นะครับ ตรงนี้เราใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ ตรงนี้เราก็สีเคาะออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมี นะครับให้มันมีช่องว่างตรงนี้เวลาที่เราหยอดเสื้อเห็ดเข้าไปนะครับหลังจากได้ก้อนเห็ดมาแล้วนะครับเราก็สิเอามาเรียงใส่ตะแกรงนะครับใส่ตะแกรงแล้วเราก็สิเอาเข้ามาในตู้อบนะครับ
ครับผม
ซึ่งตู้อบนะครับตรงนี้เป็น มันก็จะ สิใส่ได้ประมาณ800ก้อนนะครับ
800ก้อนต่อครั้ง
ครับผม ใช่ครับก็คือสิใส่เลี่ยงเข้าไปเนี่ยจนมาเต็มเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็สิให้ความร้อนนะครับจุดโดยใส่แก๊ส
ใส่แก๊ส
นะครับ
แก๊สบ้านเฮานี่บ่ครับ
แก๊สบ้านแม่นครับ
อ๋อใส่เป็นถังนี่เนาะ
ใส่แก๊สครับผมอันนี้ก็สิใส่แก๊สตัวนี้ นะครับ ต่อพ่วงเข้าไปเป็นหัวฟู2หัวนะครับ
ครับ
ก็สิใส่เวลาการอบนะครับประมาณ5-6 ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ใช้เวลาการอบ
การอบนี่เพิ่นใส่น้ำข้างล่างเป็นจุดเดือดแม่นบ่ครับ
แม่นครับก็คือว่าข้างล่างเนี่ยเฮาก็สิเติมน้ำเข้าไปแล้วก็เฮาก็ใส่ไฟนะครับคือจังเฮานึ่งข้าวนี่ละนะครับคือจังเฮานึ่งข้าวครับผมไอน้ำก็สิขึ้นมานะครับมันก็สิมีตัวเช็คความอุณหภูมินะครับอยู่ตรงนี้
อ๋อคล้ายๆกัน ครับผม
ก็คือให้มันอุณหภูมิ100องศานะครับ
100 องศา
ครับ100องศาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับหลังจากนึ่งเสร็จแล้วเฮาก็สินำก้อนเห็ดออกมานะครับแล้วก็เอาไป เอาไปหยอดเชื้อ
ครับมีห้องหยอดเชื้ออีก
นะครับ ครับผม
ผู้หลายขั้นตอนตัวนี่เอา
ครับผมก็จะเป็นก้อนเห็ด
ตามไปเมืองห้องหยอดเชื้ออีกจักหน่อยครับบัด
ครับผม
<laughs> ครับผม
หลังจากนึ่งเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
นึ่งเสร็จแล้วเราก็จะขนจากเตานึ่งของเราออกมาพักไว้ตรงนี้ให้มันเย็น
ครับ
นะครับพอจะเย็นแล้วเราก็สิหยอดเชื้อลงไปนะครับ
ครับผม
หยอดเชื้อเห็ดลงไป
เชื้อนี่เขาก็มีเตรียมไว้ต่างหาก
ครับผม
อยากได้สายพันธุ์หยังก็
ครับผม
เขาก็หยอดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับตัวนี้ก็คือเชื้อเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดมันก็สิ ตัวนี้คือมันเดินบ่ทันได้เต็มนะครับพอจะรอให้มันเดินเต็มแล้วเราก็สิหยอดเข้าไปในปากขวดนะครับปากก้อนเห็ดที่เฮาเมื่อกี้ที่เฮาตีก้นให้มันมีช่องว่างอยู่นะครับเฮาก็สิเปิดตัวนี้ออกแล้วก็หยอดเชื้อเห็ดเข้าไปนะครับ
ครับผม อืม ครับผม ต่อก่อนนี่เขาหยอดหลายบ่ครับ
กับก็หยอดเข้าประมาณเต็มตรงจุกมันเนี่ยนะครับผม
อืมเต็มตรงจุก
ครับผม
ครับผม
ครับแต่ว่าตรงนี้เวลาที่เฮาเฮ็ดเนี่ยเฮาต้อง อยู่ในห้องที่ค่อนข้างมิดชิดนะครับเพื่อว่าบ่ให้เชื้ออย่างอื่นน่ะมันเข้ามานะครับเวลาเฮาสิหยอดเนี่ยเฮาก็จะใส่แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีการจุดไฟเผาลนขวดเพื่อสิฆ่าเชื้อนะครับก่อน
ครับผม อืม ครับ ป้องกันเชื้อราเนาะ
แม่นครับอยู่ตอนนี้ก็สิมี3อย่างนะครับก็สิมีนางฟ้าภูฐาน
ครับผม
มีนางลมเทานะครับแล้วก็มีขอซี่กับฮังการีนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อ๋อ
นะครับผมก็สิมีสี่อย่างนะครับผม
หลักๆคือมีสี่อย่าง
แม่นครับผมหลังจากที่เฮาหยอดเชื้อเห็ดแล้วนะครับเฮาก็สินำก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยมาวางพักไว้นะครับโดยใช้เวลาพักนะครับประมาณ 30 ถึง 40 มื้อนะครับประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนนิดๆนะครับ
30 ถึง 40 มื้อจังสินำออกขายได้
แม่นครับก็คือตอนที่เฮาหยอดเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตเบิ่งก้อนเชื้อเห็ดน่ะมันจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ
ครับผม
เป็นสีน้ำตาลเข้มผ่านการนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าผ่านการนึ่งแล้วผ่านการหยอดเชื้อแล้วสิเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับแต่ว่าพอจะ หยอดเชื้อไว้สักพักหนึ่งแล้วเชื้อเห็ดที่เฮาหยอดเนี่ยมันก็จะเริ่มกินนะครับเริ่มกินขี้เลื่อยที่เฮาหยอดเข้าไปนะครับมันก็สิกลายเป็นสีขาวนะครับก้อนเชื้อเห็ดมันก็สิคอยไล่เป็นสีขาวลงมานะครับ
อ๋อ ครับผม
ไล่เป็นสีขาวลงมาซึ่งใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 40 มื้อมันก็จะเป็นขาวจนลงมาเต็มก้อนจนสุดก้นก้อนเลยนะครับพอจะสุดก้นก้อนแบบนี้แล้วก็คือมันพร้อมแล้วที่สิเอาไปเปิดดอก
ครับผม เปิดดอก
นะครับแม่นผมก็คือนำก้อนเห็ดเนี่ยนะครับไปเปิดฝาจุกออกนะครับแล้วก็รดน้ำให้มันเกิดกลายเป็นดอกเห็ดนะครับ
อืม
ก้อนที่ส่งให้ลูกค้าก็คือก้อนที่พักจนว่าก้อนเห็ดมันเดินเต็มแล้วพร้อมที่ไปเปิดได้เลยทันที
พร้อมที่จะเปิดขายได้เลยเก็บขายได้เลย
ครับผมเก็บขายได้เลยครับผม
มีอย่างแนะนำเป็นพิเศษบ่ครับ
อ่า ก็ถ้าผู้ใดสนใจนะครับอยากจะปลูกเห็ดนะครับก็ให้ลองศึกษามันซะก่อนนะครับ เพราะว่าการเฮ็ดทุกอย่างแหละนะครับ มันก็ต้องศึกษาเนาะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดทุกอย่างเฮาแม้นสิเฮาสิเฮ็ดเป็นอาชีพหลัก หรือว่าอาชีพเสริมนะครับเฮาก็ต้องศึกษาดูก่อนแล้วก็ทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่ามันเหมาะสมกับเฮาบ่นะครับ
ครับ
ก็คือถ้าให้แนะนำนะครับ ให้แนะนำก็คือให้เริ่มจากน้อยซะก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่ามันดีเพิ่นว่ามันดีผู้ใดก็ว่าของเจ้าของดีหมด
อย่าเฮ็ดตามกระแสเนาะ
ก็ต้องทดลองด้วยตัวของเองของเจ้าของเองนะครับทดลองลองเบิ่งถ้ารู้สึกว่ามันดีมันใช่เฮาก็เพิ่มปริมาณไปมันก็บ่ได้ผิดอีหยังนะครับ อันนี้คือผมพูดแนะนำเพราะว่าเห็นหลาย ๆ คนนะครับ ที่ว่าอยากจะออกจากงานมานะครับ อยากจะมาเฮ็ดเลยนะครับ แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้มีความรู้ความชำนาญนะครับก็อาจสิผิดหวังนะครับ หรือว่าหันเฮ็ดไปถืกทางถืกเจ้าของมันก็อาจจะสมหวังแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับให้ผมแนะนำก็คือว่าลองทดสอบลองเบิ่งซะก่อนนะจากน้อยๆนี่ละว่ามันดีหรือบ่ดีถ้าดีเฮาก็เพิ่มขึ้นครับผม
ครับ สุดท้ายนี้ขอช่องทางการติดต่อนะครับ และจำหน่าย
ครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0943717755 นะครับ อาทิตยาร้อยเอ็ดฟาร์มเห็ดนะครับ
ครับถ้าเป็น Facebook อ่ะ
Facebook ก็อาทิตยาร้อยเอ็ดฟาร์มเห็ดนะครับ
ครับผมเข้าไปดู
เข้าไปดูเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ
มีแอดมินสาวสวย
ครับผม
รอตอบ
ครับผม
<laughs> โอเค คลิปนี้ขอบคุณคุณนพหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม